ถ้าต้นตำรับได้ลองโออิชิราเมนของไทยแล้ว ผลมันจะเป็นยังไง ตามมา I come from Thailand นะ I come from Thailand ราเมนกระเพรากรอบ โดนใจ
ครับผมก็
ร้านนี้ต้องโดน อีมองกุน ร้านยูเผ็ดของไอเผ็ดกว่า ต้มยำกุ้ง
โอ้ย
ต้นตำรับยังโออิชิกับราเมนสุดจี๊ดสไตล์ไทยๆอร่อยเส้น อร่อยซุป โออิชิ ชิ
สวัสดีครับพบกับรายการข่าวนอนลูกที่ข่าวเรื่อง แรกไปกัน ไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เข้ากันที่รายการคอนเสิร์ตของคือคอนเสิร์ตของสี่คนครับ เป็นจุดห้าครับวันที่เก้าสิบจุดห้าครับผู้ชมครับเก้าสิบเอ็ดจุดห้ามีหาครับ ถ้าผู้ชมไม่ได้ชมกันว่าเรื่องนี้ที่ครับ สนุกจริงผู้ชมครับ ครับที่มันเดือด ครับจริง แหมสนุกจริงชอบอยู่แต่ดูคอนเสิร์ตของโทนที่นี่งามโทนผู้ชมครับแล้วลูกต่อมามีที่ นี่ของเตยโตครับ ผมไปชมเลย มีการเตยของวันนี้ที่นี่มาทั้งผู้ชมครับ นั่นถ้าจะสนุกคือครับ ชอบบอกมีปัญหาครับ ชอบเรื่องนี้กันมาครับ ไม่ชอบเหมือนกับชมครับ ส่งข่าวโจนครับส่งที่คำส่งกับไปเลยนี่กันครับ แล้วก็ที่งานส่งกับหรือก็ส่งกับ การตกสุดท้ายช่วยให้ตกกับ แหม่เขาตกเจ็บจริงผู้ชมกับต้องตกไม่ชมกับมันปัญหา สังสมกับ นี้ ชมผู้ชมกับเรื่องนี้ที่เด็ดครับ ถามว่าจริงผู้ชมกับ แหม่ชอบเต้ย ก็จริงด้วยครับ รู้ไหมวันนี้ข่าวนอลูก